สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งครับ ช่องอาทิตย์เกษตรเซราะกราว ช่องดีมีสาระเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักไล่แมลงกันครับผม ไล่พวกเพลี้ยหนอนก็มดไล่ได้เกือบทุกตัวครับ น้ำหมักตัวนี้สูตรนี้ดีครับผม ใช้ดีใช้ดี ผมลองมาแล้ว ผมว่าเพื่อนๆน่าจะประสบปัญหาเดียวกัน เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชผักผลไม้ แล้วก็จะมีพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงมารบกวน พืชผักของเราครับเนาะ ถ้าเราเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเรื่องนี้ลองสูตรนี้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเนาะ ส่วนผสมหลักๆก็คือมีเจ้าตัวนี้ครับ ของดีที่ทุกคนชอบกัน ก็คือเจ้า 40 ดีกรีของเราเอง ส่วนผสมอีก2ก็คือ น้ำส้มสายชูครับ 5% ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ 5% อัตราส่วนการใช้ก็ ถ้าเป็นขวดเล็กเหมือนผมก็1 ต่อ 1 ครับ ขวดเล็กขวดหนึ่ง กับน้ำส้ม เท่ากันกับเหล้าขาวนะครับ แล้วก็มียาเส้นครับผม ยาเส้นถ้าเป็นขวดใหญ่ไซส์4ห่อครับ แต่อันนี้ผมใช้ขวดเล็กเนาะ ขวดเล็กผมใช้2ห่อครับ แล้วก็ มีผงพะโล้ครับ ผงพะโล้2ห่อเหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆ ทำขวดใหญ่ก็ทำ4ห่อครับ ปริมาณเดียวกันเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนผสมกันเลยดีกว่า นี่ครับ กระหวดของเขาที่ต้องใช้ โอ้กลิ่นดีมากเลยครับเพื่อนๆ แต่อันนี้ปกติเขาไว้กินนะครับ แต่อันนี้ผมจะให้แมลงกิน แมลงจะได้หนี เทเข้าไปเลยครับ มันจะเสียดายเหมือนกันเนาะ ถ้า ทีมงานรักขวดนี้น่าจะเสียดายอยู่ครับผม <laughs> แต่ผมรักสุขภาพครับ รักสุขภาพผมเลยทำนี้ดีกว่า ตัวนี้ไม่ใช่ เหล้านะครับ ตัวนี้ เป็น น้ำส้มครับผม ที่ผมตวงให้มันเท่ากันกับขวดเหล้า40 ที่ผมทำเมื่อกี้ เพราะว่าต้องใช้อัตรา1 ต่อ 1 ครับ อันนี้ก็เท่ากันครับผม ใส่ไปเลย น้ำส้มสายชู โอเคครับ ส้มสายชูไปแล้ว แล้วเราก็ใส่นะครับ ใส่ผงพะโล้ก่อนดีกว่านะครับ ผงพะโล้ ผงพะโล้มันจะมีแบบ ผงนะครับ แบบผงแล้วก็แบบไม้นะครับ ใส่ได้หมดครับ ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยครับ ใช้ได้หมดเลย โอเค นะครับ ใส่ไปเลยครับผม อัตราส่วนก็เท่าที่ผมบอกครับ อย่างละ2ห่อ ถ้าเป็นเหล้าขาวขวดเล็กก็ใส่อย่างละ2ห่อครับผม อันนี้เป็น ยาเส้นนะครับ เทไปเลย ยาเส้น2ห่อก็จะพอดีกันครับผม ใส่ไปมันก็จะท่วมพอดี ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ เจ้าไม้วิเศษ เปล่าครับผม <laughs> ไม้คนเรานี่แหละครับ เอาไว้คนครับ นี่ครับ คนทุกอย่างให้มันเข้ากันครับ นะครับ ตัวนี้มันจะทำให้แมลงเขาไม่ชอบครับเพราะว่า ทุกตัวที่ใส่ มันมีกลิ่นครับกลิ่นแรงและก็กลิ่นฉุนครับมันก็เลยทำให้แมลงเขาไม่ชอบแล้วเขาก็จะไม่มาใกล้ พืชผักของเราอีกต่อไปครับนี่ครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ คนได้ดีแล้วก็ปิดฝาครับผม ปิดฝาได้ประมาณนี้ครับผมนี่ครับเพื่อนๆถ้าขวดเล็ก จะประมาณนี้ครับแต่ถ้าขวดใหญ่เนี่ยครับประมาณของเขาเนาะก็ ตัวนี้ถ้าเราทำเสร็จอย่างนี้แล้ว ยังใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องเอาไว้ก่อน 48 ชั่วโมงครับหรือว่า2 วัน 2 คืนนั่นเองนะครับแช่ไว้พอแช่ไว้เสร็จเราก็ จะกรองครับผมกรองด้วยผ้าขาวเอาเฉพาะน้ำมันนะครับเอาเฉพาะน้ำมันแล้วก็เอามาไว้ใช้กัน พอครบ2 วัน 2 คืนเราก็เอามากรองกับผ้าขาวเสร็จ แล้วก็อัตราการใช้ ถ้าเพื่อนๆผสมน้ำ20 ลิตรก็ใช้ประมาณ60 ซีซีหรือว่า6 ช้อนแกงกัน6 ช้อนแกงเราเนี่ยครับ6 ช้อนแกง ถ้าเพื่อนใช้ฟอกกี้ฉีดนะครับฟอกกี้อันเล็กเราครับ ก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับประมาณ5 ซีซีครับใส่ครึ่งช้อนแล้วก็มาผสมน้ำ1ฟอกกี้แล้วก็ฉีดพ่นตรงที่มันมีหนอนมีเพลี้ยมีแมลงมากวนพวกเจ้าพืชผักเราครับผม แล้วเพื่อนก็สังเกตดูว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า แต่ผมลองมาแล้วครับได้ผลดีครับผม สูตรนี้เจ๋งครับสูตรนี้โอเคครับผม ถ้า เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากลองทำดูครับทำได้นะครับสูตรนี้ใช้ดีครับผม ถ้าใช้เกี่ยวกับพวก ยาไล่แมลงหรือว่าพวก ยากำจัดศัตรูพืชนะครับแนะนำให้ใช้ตอนเย็นนะครับ เพราะตอนเย็นแมลงเขาจะชอบมาตอนเย็นเนาะ พอเราใช้ตอนเย็นก็จะทำให้เขา หนีไปเขาจะไม่มาอีก แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะแนะนำใช้พวกน้ำหมักที่เกี่ยวกับบำรุงต้นบำรุงใบอย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมทำไว้นะครับ พวกนี้ใช้ตอนเช้าครับ พวกนี้จะเป็นการบำรุงว่าถ้าบำรุงต้นพืชนี่ จะใช้ช่วงเช้า แต่ถ้า กำจัดพวกแมลงพวกศัตรูพืชนี่แนะนำให้ใช้ช่วงเย็นครับผม ครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับการใช้เนาะ ถ้าเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปมีสาระหรือมีประโยชน์ ดูแล้วน่าติดตามหรือว่าดูแล้วดีก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอาทิตย์เกษตรเซราะกราวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ